สวัสดีครับ อยู่กับช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับผม อู่สุพจน์ออโต้สวิตนะฮะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด แปด แปด นะครับ งานเปลี่ยน ปั๊มคลัตช์บน ดีแม็ก นะครับ เปลี่ยนยังไง เปลี่ยนง่ายๆ เปลี่ยนแบบแทบจะไม่ต้องไล่ลมนะครับ <laughs> นะฮะ เปลี่ยนยังไงล่ะ ก็สำหรับผมนะครับ อันนี้สำหรับตัวผมเองนะ อ่า ถ้าเราจะทำเราต้องเตรียมงานก่อนนะครับ ก็คือคลัตช์ตัวใหม่นะ คลัตช์ตัวใหม่นะครับ ไม่ได้ซ่อมนะครับ แล้วก็ ถอด อุปกรณ์ นี่ครับ อุ้ย ก็ส่วนมากผมก็จะถอดแบบนี้เลยนะ นี่ นะครับ ถอด นี่ แล้วก็ถอดขานี่ครับ นี่ครับ ต่อยาวอย่างนี้เลย ฟาบ แล้วก็ถอดขานี่ออกมานะครับ พอถอดขาออกมา มันก็จะเห็นตรงนั้นนะ น็อตสองตัวนะครับ บนล่างตรงปั๊มนะครับ บางคนเขาก็ไม่ถอดขานะ เขาใช้ลูกบล็อกเล็กๆล้วงเอานะครับ ผมเกลียดล้วงนะครับ ถอดอย่างนี้ แป๊บเดียวเอง ไม่นานนะครับ ไม่กี่นาทีนะครับ หลุดแล้วนะฮะ แล้วก็ อ่า คลายน็อตเบอร์สิบสองข้างนอกนะครับ ผมจะคลายก่อนนะ คลายน็อตน้ำมันก่อนนะครับ แทนแทนแทน นี่จะมาคลายน็อตน้ำมันตัวนี้ก่อนนะ คลาย คลายให้มันหลวมแล้วก็ไขเข้าไปนิดนึงนะครับ ไม่ให้น้ำมันมันไหลออกนะ แล้วก็จะมาเตรียมงาน ของปั๊มลูกนี้นะ ก็คือ ใส่น้ำมันนะครับ ตัวนี้มีประโยชน์นะ นี่หัวเนี้ย นะครับ นี่ตัวนี้มีประโยชน์ คลัตช์ถ้าของแท้เนี่ยเขาจะตั้งระยะมาเรียบร้อยแล้วนะ ใส่ไปก็ ถ้าลูกค้าไม่เคยปรับตั้งนะครับ ถ้ามาจากโรงงานก็จะอยู่ในระยะของเดิมนะ ถ้าใครชอบสูงต่ำก็ปรับเอาเองนะครับ นี่ก็จะเห็นเป็นรูน้ำมันใช่ไหม อันนี้เป็นตัวอุด ตัวอุดมีประโยชน์นะครับ ก็คือ เอาน้ำมันกรอก แล้วก็แยกไล่ลมนะครับ ไล่ลมออกก่อนนะครับ ไล่ลมออก ให้น้ำมันมันพ่นออกนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ มาต่อนะครับ นี่ของใหม่ เอาน้ำมันกรอกเข้าไป กรอกเข้าไปนะครับ นี่กรอกเข้าไป กรอกให้เต็ม ไม่ต้องปิดฝาก็ได้นะ แล้วก็ บีบตัวนี้นะครับ ปั๊บ เราก็กด กด พอมันเริ่มมีแรงดันเราก็ปล่อยปลายนิ้วกระดกปลายนิ้วหน่อย ช่วงที่เราจะดึงออกเราก็อุดอุดรูเอาไว้ นี่ช่วงที่เราจะปล่อยมือนี้ออกนะครับ มันก็จะดูดน้ำมันลงไปเราก็กดเข้าไปใหม่ครับเหมือนเราย้ำคลัตช์นั่นแหละ นะครับ นี่น้ำมันเริ่มออกมาแล้ว นะครับนี่พุ่งแล้วนะครับ พุ่งแล้ว นี่มันจะมีอากาศออกมานะครับ ไล่อากาศออกให้หมดนะ นี่ครับปล่อย นี้ปล่อยเสร็จแล้ว อันนี้มันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับนี่ตัวอุดเราก็อุดไว้ปั๊บ นะครับอุดไว้ก่อน แล้วก็ปิดฝาก็ได้นะครับ กันมันหก ทีนี้เราก็จะไปใส่แทนของเดิมนะ นี่พอเราไล่ลมเสร็จแล้วครับเราก็จะมาถอด ถอดของเดิมออก ให้เร็วให้ไว พับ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  นี่ครับ เออติดอะไรวะ <laughs> ไปดูก่อนติดอะไร ลืมถอดน็อตอีกตัวหนึ่ง นี่ออกแล้ว ไม่ต้องไป อะไรเยอะแยะมากมายแล้วครับนี่ออกมาแล้วนะ แล้วก็เอาตัวใหม่ใส่นะครับ ตัวใหม่ใส่เอาเอาพลาสติกออกนะครับ แล้วก็ใส่ไปเลย นี่ครับ พับพับพับนี่ พอให้มันแน่นนิดนึงนะ แล้วก็ล็อกไว้นะครับนิดเดียว นะครับแล้วทีนี้เราก็ไปใส่ข้างในนะครับประกอบข้างในให้เรียบร้อย นี่ครับแล้วเราก็มาใส่ตัวนี้นะนี่ ใส่แล้วนะครับ อ่าก่อนจะใส่ มันจะมีสลักใช่ไหมสลักขาคลัตช์นะครับ แล้วก็ตัวล็อก นะครับจะมีสลักขาคลัตช์กับตัวล็อก ตอนที่เราใส่ ตอนที่เราใส่แป้นตัวนี้นะครับ เวลาใส่น็อตสี่ตัวอย่าเพิ่งไขแน่นนะเอาไว้คาไว้หลวมๆก่อนนะครับ นี่แล้วเราก็ใส่สลักตัวนี้นะแล้วก็ล็อกกิ๊บนะมันจะใส่ลำบากนิดนึงนะ พอเราใส่เสร็จแล้วก็ยิงน็อตล็อกเลยสี่ตัวนะครับ ยิงน็อตล็อกสี่ตัว ถ้าเรายิงแน่นแล้วนะเวลาเราจะจะขยับมาใส่ สลักเนี่ยมันจะลำบากนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะ นี่ยังไม่ได้ไล่ลมนะครับ นี่ยังไม่ได้ไล่ลมนะเนี่ยผมกดให้ดูเลยเนี่ยครับ เนี่ยมันมีเลยนะเห็นไหม นี่ครับเนี่ยครับ มีเลยนะครับ เดี๋ยวจะเหยียบคลัตช์ สตาร์ทเครื่องได้ไหมเนี่ยเออลืมวาง ผมยังไม่ได้ไล่ลมอะไรเลยนะ นะครับ เนี่ยถ้าเราย้ำๆเสร็จเนี่ยถ้าสมมุติเราย้ำๆข้างในเสร็จ เราก็มาคลายตรงนี้สักน้อยนึงเนี่ยนะครับลมมันจะออกนะครับ เนี่ยเราก็ล็อกไว้พอล็อกไว้เสร็จ พอล็อกไว้เสร็จแล้วก็ลองมาเหยียบดูนะครับ นี่ฮะนี่มันจะมีเลยนะครับนี่ เนี่ยครับ เนี่ยได้ยินเสียงแอดแอดข้างล่างไหม นะครับ นะฮะมันจะมีเลยนะครับ ถ้าเราทำคนเดียวเราอยากจะไล่ลมอีกทีนึงนะครับ เราหาเหล็กก็ได้นะครับ หาเหล็กก็ได้นะ พอเราย้ำนะเราจะเหยียบให้สุดใช่ไหมครับเนี่ยหาเหล็กมาค้ำกับตัวนี้นะครับ ค้ำแล้วก็กะระยะแบบว่าพาดลงไปพอดีนะแล้วเราก็ไปปลดหัวน็อต ปลดแค่หัวน็อตข้างบนนะนิดเดียวนะครับ ปลดนิดเดียวให้มันไม่มีอากาศนะครับ มันก็ใช้ได้แล้วนะแต่ถ้า ถ้ามันมีแบบนี้แล้วนะครับถ้ามันมีแบบนี้แล้วนะครับมันตึงแล้ว เราจะไล่ทั้งระบบก็ได้นะครับ ไล่ทั้งระบบก็ได้มันจะง่ายนะครับ ดีกว่าเราซื้อ เราซื้อของใหม่มานะดีกว่าเราซื้อของใหม่มาแล้วเรามาจับยัดเลยนะอันน่าจะไล่ยากนะครับ กว่าน้ำมันมันจะดูดลงไปนะครับเคล็ดลับก็คือ เอาน้ำมันนะครับกรอกใส่ปั๊มแล้วก็ไล่อากาศ เหมือนเรามาย้ำคลัตช์ข้างนอกอ่ะเออนะครับ เนี่ยเอาน้ำมันเติมใส่ในนี้ให้เรียบร้อย แล้วเราก็อุดไล่อากาศให้น้ำมันเนี่ย มันไหลออกมามันมีแรงดันออกมาที่รูนี้นะแล้วเราก็เอาพลาสติกเนี่ย ที่เราซื้อของใหม่มาอุดไว้นะครับ อุดไว้กันมันไหลออกนะ แค่นี้เองครับก็ไม่ยากนะ ผมก็ไม่ได้ไล่ลมอะไรเลยนะครับเนี่ยอันนี้คือคือไขแน่นแล้วนะครับ นี่คือจับไล่ไขให้แน่นนะครับเพราะว่าเขามีอันนี้ด้วย นี่ กันความร้อน กันความร้อน <laughs> เออเออ มันมีแผ่นข้างด้วยนะมันร่วงไปข้างล่างนะครับ เดี๋ยวใส่ก่อนนี่แผ่นกันความร้อน นี่ครับ ใส่เสร็จแล้วก็เติมน้ำมันให้พอดีนะครับแล้วก็น้ำราด น้ำราดแล้วเดี๋ยวทีนี้ก็จะไปลอง นะครับลองสตาร์ทเครื่อง เมื่อวานทำหลายอย่างนะคันนี้ เสร็จแล้ว อย่างอื่นผมก็ไม่รู้จะดูอะไรแล้วนะครับ โอ้ผมต้องทำงานอีกหลายคันนะ รถแบบนี้ ไม่ นี่ครับมันจะมีแล้วนะ ไม่ต้องไปไล่ลมเลยนะครับ ตัดเครื่องฮึบ อย่าพัดนะครับ เข้าเกียร์ เอาเฮ้ย นี่ติด ติดหัวน็อต <laughs> เดี๋ยว น็อตมันไม่หมดติดหัวน็อตเดี๋ยว นี่มันเข้าได้นะ อันนี้คันเกียร์หัวคันเกียร์หลวมนะเนี่ยเบ้านะครับ เนี่ยหลวม อันนี้ก็มีแล้วนะ เหยียบเข้าเกียร์นะครับนี่ ตอนแรกเข้าไม่ได้นะครับ ขนาดเครื่องร้อนๆนี่เข้าแทบไม่ได้เลยนะ นะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาชอบสูงชอบต่ำแต่ส่วนมากอีซูเขาจะตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะนอกจากว่า เอ่ออาการเริ่มอาจจะมีในชุดคลัตช์ด้วยนะ อันนี้ก็ปล่อยครึ่งหนึ่งนะ เกือบครึ่งนะ อ๋อ ส่วนมากนะครับถ้ามันชิดเกินนะครับถ้าคลัตช์ต่ำเกิน เกียร์ที่จะเข้ายากก็อาจจะเป็นเกียร์ถอยนะเกียร์ถอยอาจจะเข้ายาก เนี่ย อันนี้เข้าได้อยู่นะแต่มันจะติดติดนิดนึงครับ เหมือนคลัตช์มันยังต่ำไปหน่อย เนี่ยมันมันมีตั้งแต่เนี่ยมันมีตั้งแต่เราเริ่มแตะเลยนะเนี่ย นะครับ ก็อันนี้ก็คือ อย่างน้อยก็ลดเวลานะครับลดเวลาในการไล่ลมคลัตช์ได้นะครับ ลดระยะเวลาในการไล่ลมคลัตช์ได้ก็ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราจะเอาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็ต้องไป ไล่ด้านล่างนะครับทีนี้ถ้าเกิดเราไม่ไล่ข้างบนก่อนนะครับไม่ทำ ไล่อากาศข้างบนก่อนนะถ้าเราใส่ของใหม่ไปเลยอ่ะที่ผมบอกอ่ะถ้าเราใส่ของใหม่ไปปุ๊บแล้วมาไล่ที่หลังนะครับ โอ้โหไล่ยากมากนะครับนอกจากว่ามีเครื่องมือช่วยนะครับในการดูดนะครับ ดูดน้ำมันดันน้ำมันนะฮะ แต่อันนี้ก็คือไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรมากมายนะครับ นะฮะวางแผนดีๆนะครับ เตรียมงานให้เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนใหม่แต่ถ้าเกิดเป็นการซ่อมก็ ต้องหาอะไรอุดนะครับ มีหัวน็อตอะหัวน็อตอุดท่อน้ำมันเอาไว้นะครับ อุดเอาไว้นะครับกันน้ำมันมันหยดนะครับกันอากาศเข้าไปนะครับ ถ้าน้ำมันมันหยดออกมานิดหน่อยนะมันไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเกิดมันไหลออกมาเยอะๆนะฮะ ก็คือเท่ากับไล่ใหม่หมดนะครับ แต่อันนี้เราเปลี่ยนใหม่นะครับกรณีที่ว่าเปลี่ยนปั๊มใหม่ นะครับ เปลี่ยนเข้าไปเอาอันเก่าเอาอันใหม่ใส่ไปนะครับก็มีเลยนี่เข้าเกียร์ได้นะครับ ถ้ามันยังมีอากาศค้างนะครับ เราปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ยระหว่างพูดเนี่ยถ้ามันมีอากาศอยู่นะ ถ้ามันมีอากาศอยู่นะครับ แล้วเราเหยียบอย่างเงี้ยเหยียบปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าเกียร์ไม่ได้นะถ้าถ้ามันยังมีอากาศอยู่นะครับ ก็คือมันต้องย้ำพอเราย้ำปุ๊บ มันเหมือนกับอ่าทำให้ก้ามปูมันถี่มากขึ้นมันก็เลยจะเข้าเกียร์ได้แต่ถ้าเกิดเราปล่อยเท้าไว้นานๆแล้วเรามาเหยียบอ่าเรามาเหยียบใหม่นะครับเข้าเกียร์มันจะเข้าไม่ได้นะครับนั่นก็คือมีอากาศปนอยู่ในระบบนะฮะเยอะนะครับ ถึงมันจะมีติดเท้าแล้วแต่ระยะในการถีบของก้ามปูมันยังไม่ได้นะครับ นะฮะก็เราก็ทำการไล่ลมใหม่นะฮะนะครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมนะครับเปลี่ยนปั๊มคลัตช์บน ดีแม็ก นะฮะของแท้นะครับของใหม่ ราคา ปั๊มก็ไม่แพงนะครับ เก้าร้อยห้าสิบ บาทเองนะฮะของแท้ด้วยนะครับ ใครอยากจะเปลี่ยนทั้งข้างบนทั้งล่างก็ได้นะครับ เปลี่ยนทั้งบนทั้งล่างก็ได้นะครับ แต่แนะนำให้เปลี่ยนข้างบนก่อนนะครับ ให้เปลี่ยนข้างบนก่อน ถ้าจะเปลี่ยนข้างล่างก็เอา คีม งับสายนะครับ บีบสายอ่าสายอ่อนเอาไว้ก่อนนะครับ ก่อนจะถอดนะฮะตัวล่างบีบสายอ่อนเอาไว้ก่อนนะครับ เวลาเราจะใส่ตัวล่างเราก็เอาน้ำมันกรอกในปั๊มตัวล่างนะครับ ให้มันมีในระบบนะฮะอย่าให้มันว่างนะครับ ให้มันมีในระบบนะฮะกรอกน้ำมันเอาไว้แล้วค่อยประกอบนะครับ มันก็จะช่วยในการ ลดเวลาเสียเวลานะครับ ลดการเสียเวลาในการไล่ลมนะฮะ ขอบคุณมากเลยครับ อ่าสวัสดีครับผม เดี๋ยว ประกอบชิ้นนี้ก่อน นะประกอบชิ้นนี้ก่อน ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับการรับชมนะฮะ สวัสดีครับ